สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเรื่องทั่วไปของชาววันอังคารนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักนะคะ โชคลาภในช่วงนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างของชาววันอังคารนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากการงานนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ ต้องระวังนิดนึงนะ เหมือนกับว่าจะถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกกลั่นแกล้ง หรือว่าถูกแย่งผลงานนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่าจะมีคน เอาผลงานของเรา หรือว่า ชอบไปฟ้องเจ้านายนะคะ ให้ระวัง เหมือนกับว่าจะถูกแทงข้างหลังนะ เหมือนกับมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณนะ มีคนไม่ชอบหน้าคุณนะคะ อาจจะบริวารคนรอบข้าง หรือว่าคนในที่ทำงานนะคะ อาจจะอิจฉาคุณ คุณอาจจะทำงานดีกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะ ให้อดทนอดกลั้น ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงาน มีความวุ่นวาย หรือมีอุปสรรคมากมายเข้ามานะคะ ขอให้อดทนทำงาน เพราะว่าบางคนเหมือนกับว่ามีความเบื่อหน่ายอยากจะลาออกจากงานในช่วงนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆ อดทนทำไปก่อน อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานนะคะ เพราะว่าอาจจะ หางานยากนะ ขอให้คุณทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เชื่อได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเห็นใจคุณนะคะ ส่วนด้านการค้าการขายในช่วงนี้ทรงๆตัวนะ ไม่ค่อยได้กำไรอะไรนะคะ ไม่ค่อยได้กำไรมากนักนะ อาจจะทรงๆตัว หรือว่าช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ ขอให้คุณหมั่นทำดีคิดดีพูดดีนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ ให้อดทนอดกลั้น แล้วไพ่ใบสุดท้ายนางฟ้าให้โชคนะคะ นางฟ้าให้พรนะ ว่าขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ขอให้งานคุณมีแต่สิ่งดีๆ มีความโชคดี มีประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกิดขึ้น มองว่าในหลายคนมีโอกาสมีข่าวดีในช่วงปลายปีนี้นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ขอให้คุณมีความอดทนอดกลั้นและขยันนะคะ ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะคะ สู้ให้เต็มที่นะ ถือว่ามีโอกาสที่ดีแล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้การเงินของคุณสะพัดเลยนะคะ การเงินของคุณสะพัดเลย แต่อยู่ที่ คุณจะไขว่คว้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อยนะ สำหรับภาพไพ่ใบนี้นะคะ มองว่ามีเงินเข้ามาใช้จ่ายเรื่อยๆนะคะ เงินไม่ขาดมือในช่วงนี้ บางคนหลายคนมีโครงการมีการวางแผนเอาไว้ว่าอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดต่างๆนะคะ กำลังคิดอยู่นะว่าจะซื้ออะไรดีนะคะ มองว่าคุณมีเป้าหมายเกี่ยวกับ บ้านหรือว่ารถนะคะ อยากจะมีทรัพย์สมบัติเอาไว้ทรัพย์สินติดตัวนะคะ ถือว่าใช้ได้นะกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะกำลังคิดค้นอยู่นะ ในช่วงนี้หรือกำลังเก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้นะคะ และหลายๆคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลท่องท่องเที่ยวหรือว่าเกี่ยวกับงานนะคะ มีการติดต่อหรือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ เป็นครอบครัวมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวทางไกลในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ได้พักร้อนในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ ทำงานเหนื่อยมีเงินใช้ก็ถือว่าสุขสบายนะคะ ส่วนด้านความรักนะคะ ความรักของคุณ คนโสดจะมีคนแนะนำให้รู้จักหรือว่ามีใครชี้แนะเกี่ยวกับความรักให้คุณนะคะ มีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจในเร็ววันนี้นะสำหรับคนโสดนะคะ หรือคนที่กดโกรธกันไป งอนงอนกันไป ไม่ได้ติดต่อนะคะ ขาดการติดต่อหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น มีโอกาสคู่หรือว่าคนรักของคุณจะติดต่อกลับมา มีการ return กันเห็นไหมเหมือนกับว่าจะได้ข่าวดี เขากำลังติดต่อคุณมานะคะกำลังคิดถึงคุณ เหมือนกับว่ากำลังโทรศัพท์กลับมาหาคุณนะคะ มีเกณฑ์การ return หากันนะคะ กลับมาคืนดีกัน เข้าใจกัน แล้วก็บางคนเป็นคู่เป็นครอบครัวอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ถือว่ารักแล้วก็เอาใจใส่กันดีนะคะ ไม่ทิ้งกันในวันที่ลำบากไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขนะคะ ก็อยู่ร่วมกันนะคะ ถือว่าใช้ได้เกี่ยวกับความรักนะคะ เงินก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เหมือนกับว่าการเงินของคุณไม่ลำบากนะในช่วงนี้นะคะ มีเงินเก็บมีเงินกินนะคะ แต่ที่สำคัญคือเรื่องงานนะคะ ให้อดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี ส่วนไพ่สรุปนะคะ ให้ระวังการถูกแทงข้างหลัง ถูกทรยศนะคะ หรือว่านินทาใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนะคะ หรือไม่ก็ให้ระวังทรัพย์สินเงินทองสูญหายนะ ในช่วงนี้นะคะ ถูกลักถูกขโมยนะคะเก็บรักษาเอาไว้แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายๆนะคะ เป็นๆหายๆ ส่วนด้านโชคลาภการเงินของคุณส่วนใหญ่ก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณมากกว่านะคะ การเงินการทองมาจากน้ำพักน้ำแรงลำแข้งของคุณมากกว่านะ แต่ถ้าใครต้องการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้ซื้อโชคเกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะฝันเห็นเขาก็ให้ซื้อเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับเลขวันเกิด พศเกิดก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะจับเลขนำโชคนะคะ แม่หมอก็เสี่ยงเอาไว้แล้วนะคะ เลขนำโชค ห้าห้า นะคะ ห้าห้า สองห้า ห้าสอง หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค แต่ก็ขอให้ซื้อน้อยๆนะคะ ซื้อน้อยๆไม่ต้องลงทุนมากนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่แล้วเหมือนกับว่าคุณจะได้เงินได้ทองจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมากกว่านะคะ การเสี่ยงโชคไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ขอให้เล่นเพียงแค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้มีความโชคดี ทั่วหน้ากันเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ